Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น Subscriber ไปกันเลย
กระดานเทรดอันหนึ่งของสิงคโปร์นะครับได้ทำการ list เหรียญ SHIBA INU และอันนี้เป็นสัญญาณว่าเจ้าเริ่มเก็บ SHIBA INU อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับเนื่องจาก SHIBA INU ในวันนี้ก็ได้รับสมญานามนะครับว่าเป็น Doge Killer Dogecoin Killer เป็นที่เรียบร้อยนะครับผู้ฆ่า Dogecoin นั่นเองจากนั้น SHIBA INU นะครับได้ทำการ list บนกระดานเทรดของสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยโดยนาย ทิมนะครับดาเบอร์แบล็ก Crypto Exchange นะครับใน CoinHako นะครับซึ่งเป็นกระดาน Exchange น่าจะของสิงคโปร์นั่นแหละนะครับโดยเขามีการ list เหรียญ SHIBA INU และก็มีสามสกุลเงินที่เป็นคู่เทรดนะครับคือดอลลาร์สิงคโปร์อย่างแรกนะครับแล้วก็ดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็เงินดองของเวียดนามทางข้อมูลนะครับสิ่งที่น่าสนใจคือ SHIBA INU ตอนนี้ ก็ได้ถูก list บน CoinHako เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่ง CoinHako ก็ทำการนะครับขออนุญาตจากทางการของประเทศสิงคโปร์ผลปรากฏว่าทางสิงคโปร์นะครับอนุมัติให้ SHIBA INU ตอนนี้ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถือเป็นโทเค็นที่มีการซื้อขายในท้องถิ่นนะครับในประเทศสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับฉะนั้น ถือว่าเป็นเหรียญมีมอีกตัวหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จ นะครับฉะนั้นโยโชลูนะครับผู้ร่วมก่อตั้งดังกล่าวกับ Yahoo Finance สิงคโปร์นะครับว่าประมาณการซื้อขายในตลาดของ SHIBA INU เนี่ยเพิ่มขึ้นตั้งแต่ต้นปีประมาณ พันเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่ต้นปีเลยผู้ประกอบการชาวสิงคโปร์นะครับวางแผนเพิ่มที่จะทำให้บริษัทของตัวเองที่เพิ่มกระดาน Exchange เนี่ยมีพนักงานเพิ่มขึ้นถึงสองร้อยหกสิบคน นะครับในหน้าของ CoinHako ซึ่งเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบสี่ ข้อมูลจาก YouToday เขาบอกว่า โดยนายแดปเปอร์นะครับหรือทีมแดปเปอร์เนี่ย ก็เป็นผู้ให้สปอนเซอร์ใหญ่นะครับซึ่งคาดว่าเนี่ยเป็นเลขหกหลักเลยนะครับน่าจะประมาณ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับคือให้ support เต็มที่เรียบร้อยเพื่อจะทำการ list เหรียญชิบะและทำให้ชิบะเนี่ยมีนะครับการซื้อขายในสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับฉะนั้น SHIBA INU นะครับในปลายปีนี้ก็จะไปต่อได้อย่างแน่นอนนะครับข้อมูลรายละเอียดประมาณนี้นะครับที่ SHIBA INU มีการ list ในประเทศสิงคโปร์กระดาน Exchange นะครับที่ชื่อ CoinHako นะครับตรงนี้ก็ทำการ list เหรียญชิบะฉะนั้น เรื่องของการซื้อขายนะครับในประเทศสิงคโปร์ผมว่าสิงคโปร์หลายคนก็น่าจะสนใจแหละ SHIBA INU เนื่องจากราคามันถูกขนาดในสหรัฐอเมริกานะครับคนโฮชิบะไว้ประมาณ ห้าสิบ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของคนที่อยู่ในวงการของคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดเลยเพราะว่าชิบะมันยังถูกอยู่นะครับแล้วก็คนก็ค่อยๆเก็บมันเรื่อยๆนั้นในประเทศสิงคโปร์ก็เป็นอีกหนึ่ง key หลักแหละนะครับที่จะทำให้ชิบะเนี่ย ราคาไปต่อนะครับเนื่องจากตอนนี้เจ้ากำลังเก็บอยู่นะครับหรือวาฬกำลังเก็บอยู่เอาแหละนะครับข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปทำอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าวาฬมีการเก็บและมีรายละเอียดเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องว่ากันอีกทีสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางหลายช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็ลองทักเข้ามาได้เลยเพราะในไลน์กลุ่มเนี่ยฟรีแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายลองเข้าไปคุยกับเพื่อนๆรวมถึงเรามีกลุ่มชิบะด้วยนะครับ SHIBA INU ต่างหากด้วยก็ลองทักเข้ามาใน Facebook หรือเพจนะครับแล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้สำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ